สวัสดีค่ะ ออสโมซิสวิทมี อี พี หนึ่ง ลืมกันไปแล้วแน่ๆเลยใช่ไหม เพราะว่ามันหลายเดือนมากๆแล้ว ทุกคนตอนนี้หนูอะมาตรวจบ้านนะกำลังรีโนเวทชั้นหนึ่งอยู่ ไปดูกันปะยินดีต้อนรับสู่ห้องโถงของหนูค่ะ มุมดูทีวีนะ นี้หนูทำเป็นโค้งไว้เลย ทีวี ทีวียังไม่มา แล้วก็ตรงนี้หนูทุบหน้าต่างออกนะคะ ให้ทำให้มันกว้างขึ้น
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพหน้าต่างเก่าเนาะ
ใช่ แล้วก็
แต่ยังไม่เสร็จตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแปดสิบได้ถึงปะ
ถึงอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ค่ะ ตรงนี้ก็ทำสวน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นโถโซนของห้องโถง
ใช่ ไปค่ะไปดูกัน
มันก็ยังเลอะๆอยู่
ตรงนี้ก็ทุบ แล้วก็ทำให้มันเป็นมุมโค้ง
อืมค่ะ
ใช่แล้วพอเดินทะลุไปปุ๊บ อ่า ทุกคนจะเห็นความแบบคนละสีแต่ยังอยู่ในโทนมินิมอลอยู่นะคะ หนูอยากให้มีอารมณ์แบบเหมือนเรากินข้าวอยู่ในสวน มันจะมีความเขียวอ่อนๆ
เออ แล้วตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบานเลยคะ
ตรงนี้เราจะทำเป็นอารมณ์เหมือนบานกรอบรูป ตรงนี้เป็นหน้าต่างลายไม้
อืม
เวลาเรากินข้าวใช่ไหมทุกคน แล้วเราก็มองสวนไปด้วย ใช่ มันจะได้
อืม
feel เหมือนเราแบบไปปิกนิก
อื
ประมาณนั้น
ม
ใช่
แต่สีในนี้กับสีในโทรศัพท์มันก็จะแบบ drop นิดนึงนะคะจริงๆข้างนอกสีจริงๆอ่ะ
เขียวอ่อน
คือมันอ่อนแล้วมันก็แบบสบายตาเย็นตามากๆเลยอุ้ย
ใช่ แล้วคราวนี้เราก็มาห้องครัว ตรงนี้เป็นห้องครัว
เปิดหน้าเปิดประตูเข้าไปก่อนค่ะเปิดประตู
มันเป็นประตูสามตอน ใช่ เข้าไปก็จะเป็นห้องครัว ถ้าถ้าทุกคนจำได้ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่เปล่าๆเนาะ
ว้า
แล้วหนูก็ต่อเติมให้มันกลายเป็นห้องครัวโล่งๆไป
อ่ะแล้วก็ ใช่อุ้ยมีสีเขียวอีกแล้วค่ะอ่ะตรง
ใช่ อันนี้อนาคตน่าจะทำเป็นมุมกาแฟของพี่แอนก็เลยใส่ปลั๊กไว้ตรงนี้นะคะ น่าจะมีแบบชงกาแฟอะไรตรงนี้กัน
แล้วก็เลยใส่ปลั๊กเผื่อไว้
ใช่ ก็ชงกาแฟ ก็คือให้อยู่ในมุมนี้เลยของเขาไป
หันมาข้างหลังหันมาด้านหลัง
หันไปตรงนี้ก็จะหนูทำปลั๊กไว้ ตรงนี้หนูจะไว้เครื่องซักผ้าเครื่องอบ
ฝังหมดสังเกตได้ว่าเราฝังสายไปหมดเลยเราจะโผล่มาแค่ปลั๊ก
ใช่ ตรงนี้หนูไว้ตู้เย็น ตู้เย็น
ใช่
แล้วก็ทำเป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ
ตอนนี้รอรอ top ไม้อยู่ค่ะรอ top ไม้
ใช่ สั่งทำ สี่สิบห้าวัน ทำเป็นครัวปูนนะทุกคนเพราะว่า เพราะว่าที่บ้านชอบทำกับข้าว
รอ
ไทยๆบ้านหนู
บ้านใคร บ้านป้าหรือเปล่า
อ่าใช่เผื่อป้าอยู่อะไรอย่างงี้ชอบตำน้ำพริก
อันนี้น่าจะใช้ใช้ตรงเนี้ยส่วนเนี้ยไมโครเวฟอะอุ่นเอา
ใช่หนูว่าทำได้แค่นั้นแหละ
<laughs>
อันนี้ก็เจาะไว้นะเดี๋ยววางเตาใส่ฮูดใกล้เสร็จแล้วนะครัวเหลืออีกไม่เยอะอันนี้ก็เป็นนี่หนูทำตรงนี้ได้
หนูเลือกได้ปะ
ใช่อันนี้หนูชอบมาก หนูอ่ะเป็นคนชอบล้างจานหนูก็จะเลือกซิงค์ล้างจานให้มันใหญ่ๆเอาเป็นสองหลุมทุกคนหนูจะล้างจานตรงนี้
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
สองหลุมแล้วก็หนูเป็นคน request ว่าขอมีหน้าต่างตรงนี้ได้ไหมแบบ นี่ชมสวนล้างจานไปด้วยชมสวนไปด้วยนะคะ
โอ้โหขยันเลยดิ
ฟินอ่ะเออ
หุงข้าวได้ไหมหุงข้าวอ่ะ
ไม่เป็นตอนนี้ยังทำไม่เป็นแต่มันอยู่ตรงนี้
มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เผื่อพี่มาหุง
แล้วมีชั้นวางไหมมันจะมีชั้นวาง
ใช่แล้วก็หนูอ่ะก็จะแบบตรงนี้หนูอ่ะจะมีตู้อันนึงใช่ไหม
อ่ายังไม่ได้ติดเราเราซื้อมาแล้วเนาะ
เอาไว้ใช่ค่ะเอาไว้เก็บของนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็ตรงนี้หนูจะวางชั้นไม้
แล้วหนูหยิบถึงหรือเปล่า หนูต้องมีบันไดเพิ่มปะ
มันก็คงมีบันไดเออมีบันได
เพราะเป็นบ้านเสมอใช่ปะ
ใช่ทุกคนหนูอยากจะบอกว่าที่เนี่ยมันเป็นบ้านของคนสูงไม่เกินร้อยหกสิบนะทุกอย่างมันก็จะดูแบบว่า แบบมีความสเมิร์ฟนิดนึง
สองสาม
ห้องครัวก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนปะ เฮ้ยมีอีกห้องนึง
ชั้นล่างนี่เขามีลูกเล่นเยอะนะ
นี่ห้องนี้ทุกคนเมื่อก่อนนะมันจะเป็นห้อง ห้องที่เราไว้เก็บของเนาะแล้วก็
ใช่แล้วมีห้องน้ำในนี้
แล้วก็มีห้องน้ำในตัว
เราทุบห้องน้ำออกแล้วเราก็เชื่อมจริงๆตรงนี้มันเป็นทางปิดเนาะ
ใช่แล้วลองดู
แล้วมันเข้าทางอีกด้านหนึ่งฝั่งนี้จริงๆแล้วมันเข้าทางด้านนี้แล้วเราก็ปูปิดทึบแล้วก็เลยมามาเจาะประตูใหม่ตรงนี้ ที่มันเชื่อมกัน มันก็จะไม่
กว้างอยู่นะ
ห้องไม่ได้ใหญ่มากก็ไว้รับรอง
ใช่เผื่อใครมานอนบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะก็ให้นอนห้องนี้ได้เลย
เอ้ยแต่เราแต่เราจะแต่งให้น่ารักน่ารักจริงๆก็คืออยากเป็นห้องทำงานด้วยแหละเนาะ
ใช
อาจจะวางคอ่มตรงนู้นก็เป็นผักสวนครัวมองไปเป็นต้นมงต้นไม้นู่นนี่นั่น่
ใช
มีโต๊ะเล็กๆตรงนั้นแต่ก็ต้องดูก่อนว่ามันใช้สอยได้มากน้อยแค่ไหน นะคะ ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้มีปลูกผักสวนครัวค่ะ
เอา
ในอนาคตของพี่แอนกับป้าวันเขานัดกันไว้ว่าจะ
ตรงนี้ตรงนี้เราทำไอ้นี่ไว้สำหรับที่วางแทงน้ำเอ้ย
ปลูกผักไว้ทำกิน ใช่ค่ะตรงนี้วางแท้งกับที่ปั๊มน้ำทำให้เขาอยู่ตรงนี้ไปเลยแยกออกไป
เครื่องปั๊มน้ำ อืม แล้วก็ตีระแนงความเป็นส่วนตัว เราทาสีอันนี้สีขาวได้ไหม ไม่ได้เนาะ
<laughs>
<laughs> ทารั้วใหม่สีขาวได้ไหม ไม่ได้เนาะ นี่นะคะ บริเวณให้ปลูกผักสวนครัวตรงนี้เล็กๆน้อยๆทำแบบว่าเออกินเพื่อปลอดสารพิษ
ใช่
ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ ซื้อบ้านใช่ไหมหนูซื้อหนู น้องเฟิร์น ห้า สี่ สาม สอง action
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะทุกคนบ้านของเราสองคน เสร็จไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบแล้วค่ะ
เออเราก็แบบทะเลาะกันตั้งแต่ชั้นสองลงมาชั้นหนึ่ง ก็ก็ได้ตามความต้องการของเราทั้งคู่ เพราะว่าบางทีเจนก็ชอบอันนี้ พี่แอนชอบอันนี้ ใช่ปะ
ใช่
แล้วมันเป็นไง
เราก็หาจุดตรงกลางที่มันเข้ากันได้ เราก็ฟังความคิดเห็นกัน แล้วก็ออกมาเป็นแบบที่ทุกคนเห็นค่ะ
ใช่ ส่วนใหญ่เจนเป็นคนเลือกของของทั้งหมด
<laughs> เดี๋ยวทุกคนดูนะ ของที่หนูเลือกอะน้อยมาก
เออใช่
เออ แต่ว่าออกมาดี ออกมาก็ดีโอเค
เออ
ชอบชอบ
ชอบอุ้ย กินอะไรอ่ะ <laughs> ให้กินอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ ยังไม่ปูคุยถึงปูน
อ๋อ
<laughs> เข้าเรื่อง
ก็ ฝากทุกคนนะ ติดตามเราสองคนด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอชมแล้วตอนที่เราเสร็จ
ใช่
เสร็จชั้น อันนี้ชั้นอะไร
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง แล้วเราจะถ่ายตั้งแต่ชั้นสองลงมาชั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช
หรือถ่าย่ตั้งแต่ชั้นหนึ่งลงไปชั้นสอง แล้วก็มันก็มีหลายเหตุการณ์นะ แบบว่า มันก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง ต้องซื้อใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ปนๆกันไป
คือแบบ เออ มันก็
มันมีมันมีเหตุการณ์ที่เราต้องแก้ไขหน้างานกันตลอด
ใช่ ใช
เออ มันก็สนุกดีนะพี่
่
ถ้าให้เลือกได้ก็คงอยากทำอีก
ใช่
อืม
ก็
สนุกดี
ถ้ามีใครสนใจให้เราสองคนช่วยออกแบบบ้าน
<laughs>
ก็ได้นะ หรือจะเอาบ้านเราเป็นตัวอย่างก็ได้นะ เพราะว่ามันก็สวยอยู่นะ
สวยในแบบของเราดีกว่า
เออใช่
อืม เพราะเราชอบแบบนี้
ใช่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 
เราก็จะทำบ้านให้มันออกมาเป็นแบบของเราที่สุด
แต่มันก็เสร็จ แค่ มันก็คือเสร็จทั้งภายในเนาะ มันเป็นบ้านที่รีโนเวท
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นบ้านที่ซื้อใหม่ มันก็ยังเหลือภายนอกที่มันต้องทาสี ภายถึง เอ่อ อะไรนะ เนี่ย หลังลาน
ระแนงหลังคาลงรถ
หลังหลังคาลงรถที่ยังก็ต้องทำต่อไป
ใช่
ใช่ แล้วก็มีจัดสวนบ้าง ก็ยังไม่ได้ทำ อันนี้ก็คือเหมือนทำภายในให้มันแบบดีนะ
ใช่ หนูว่ามันก็ต้องมี อี พี สาม สี่ ห้าไปเรื่อย
ยัง ไม่จบ ยังไม่จบเพราะตอนนี้จบก่อน
อืม
เพราะว่า
เงินจบเงินหมดค่ะทุกคน <laughs>
เงินหมด เราก็เลยต้องเออจบเท่านี้ก่อน แต่ถ้าใครอยากจะสนับสนุนเราก็ได้อยู่ใช่ไหมเจน
ใช่
อยาก
ตอนแรกหนูตั้งงบไว้เท่านี้
เอ้ยบอกเพื่อนๆดีกว่า ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้าน
แล้วมันก็บานแล้วนี่
เครื่องใช้ไฟฟ้าบ้านเรายังไม่ค่อยมีนะ
ไม่มี
เพื่อนไมโครเวฟก็ยังไม่มี
ไม่มี
อะไรอีก
ไม่มีทีวีค่ะ
เอ้ยไม่หม้อหุงข้าวก็ยังไม่มี
ไม่มีสรุปแล้วเราก็ อยู่เฉยๆอะค่ะ <laughs>
นอนเสื่อเหมือนเดิม ที่นอนก็ยังไม่มีนะเจน
ใช่ เผื่อใครใจดีมอบให้หนู <laughs>
ฝากติดตามด้วยนะทุกคน
ไปแล้ว ใช่
บ๊ายบา
บ๊ายบายคร
ย เจอกัน อี พี หัน้าตอนที่บ้านเสร็จแล้วเนาะ
บ ใช่
เย่บ๊ายบาย
ไปปิดกล้องค่ะ
เอาไมโครโฟนมายืมหน่อย อ่ะ ไปปิดกล้อง
<laughs> หลอกใช้นี่หว่า
อะไรอ่ะ
ไฟมาส่งแล้วทุกคน นี่หนูสั่งไฟตรงห้องกินข้าวมาค่ะ เดี๋ยวค่อยให้ช่างติดให้
ไปเก็บในบ้าน เหมือนหนักอะไม่หนักนะ โผล่มาจากหน้าต่างหน่อย
อะไรนะคะพี่แอน
เฮ้ยดูดีอะ
โผล่ถ้าสมมติว่าพี่แอนทำอะไรอยู่ตรงไหนหนูโผล่ไปตรงนั้นได้เลย
โผล่งูนด้วยโผล่งูนได้อีกอะโอ้โหมีอีกหลายโผล่เลยอะสามโผล่งูนอะ
ไหนอ่ะใช่ แอบมอง
ตรงนู้นตรงนู้นตรงแล้วก็อันเล็กอีกโห
แล้วหนูก็โผล่มาตรงนี้ค่ะ
เฮ้ย
แอบมองหนูอยู่แต่ในบ้านพี่แอนอยู่แต่ข้างนอก
แล้วก็อยู่ข้างบนอีกโอ้โห หลายอันเลยอะ
ใช่
บ้านเราไม่น่าร้อนนะหรือว่าร้อน
แต่ก็คือสองชั้นเนาะ หน้าต่างตรงนั้นน่ะหนูยังไม่ทำพี่ก็เลยแค่ทำไฟให้ แล้วก็ เอาแบบธรรมชาติเลยตอนเรา
สรุปมันก็เท่านี้ถูกไหม
อืม
เราเราพอเจอกล้องเราก็จะแข็งแข็งอย่างเงี้ย
แล้วหนูก็จด แล้วช่างก็เอาเอาจุดอันนี้ใช่ไหมคะ เป็นท็อปมา อันนี้เป็นพลาสติกอันนี้ก็เป็นไฟมา
อันนี้สูงเท่านี้
เกิดอะไรขึ้น
ดู <laughs> แทนแทนอุ้ยน่ารัก
อ๋อ น่ารักอ่ะ
น่ารักวะ
น่ารัก
แทนแทนอุ้ยมันแบบมันดูพออันนี้ไฟอันนู้นคือแบบ มันดีมากอะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
ซื้อกระเบื้องเพิ่มค่ะไม่พอ
<laughs>
คำนวณผิดนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวไปดูที่บ้านว่าจะมีอะไรผิดพลาดกันอีก
นี้แหละชีวิตมันก็ต้องมี
มีคอนเทนต์
เออ นิดนึง ผู้รับเหมา สวัสดีค่ะ งานไปถึงไหนแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วค่ะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ว้าว
เปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ เหลืออีกร้อยร้อยร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้เจ็ด
มันเต็มสองร้อยเหรอ
ใช่สองร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ได้เจ็ดสิบแล้วเหลืออีกอีกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ครัวนะ